ร้านเจาะหูจิวลดาพัทยานะคะร้านนี้นะจ๊ะร้านนี้นะจ๊ะ วันนี้รูปหล่อจะมาเจาะดามหูที่ร้านใช้เข็มใหม่กับทุกคนนะคะแกะกันให้เห็นเห็นเลยนะจ๊ะ ดามหูนะวัยรุ่นดามหู ใครอยากเจาะอะไรมาได้นะจ๊ะที่ร้านจัดได้หมดเลยนะเจาะลิ้นเจาะปากเจาะแก้มเจาะหูเจาะจมูกเจาะเหงือก เจาะได้ทุกอย่างที่ต้องการนะคะ เจาะได้ทุกอย่างที่ต้องการจ้า เจ็บกันนิดนึงเจ็บกันนิดนึงรักษากันไป รักษาตามอาการมีปัญหาอะไรก็ทักถามช่างได้ช่างจะช่วย แก้ปัญหาในการอักเสบและคลายเคืองได้นะคะคุยกันทักทายกันมาได้ตลอด ใครไม่ได้เจาะที่ร้านมีปัญหาอะไรในการ เจาะไปแล้วไม่ว่าร้านไหนก็ทักได้นะจ๊ะป้าจะช่วย take care นะคะให้คุณหายไวๆนะคะ นี่ รู้เรื่องแล้วเนาะรู้เรื่องบ่ เจ็บบ่
บ่ปานใด
อืม ได้อยู่เนาะ รูนึงกันไปเลยรูนึงกันไปเลยรัวๆ ต้อง องศานี้นะจ๊ะ ไม่ไหวก็ต้อง ทักทายมาแก้ปัญหากันก่อน โอ้ สุดยอดคนนี้ เออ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 
อ่า
<laughs> เจ็บคือเจ็บ
ใช่
เจ็บคือเจ็บ
อยากได้ก็ต้องทน
อยากได้ก็ต้องทนใช่โอ้ใจใจกันไปครับผม อืมอยากได้ก็ต้องทนอยากได้ก็ต้องทนอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาอีกข้างหนึ่งนะคราวนี้เขาทำสองข้างเลย อ่าโอเคอีกข้างหนึ่งเด้อ เลยไม่ต้อง ไม่หวาดไม่หวั่น ไม่หวาดไม่หวั่น จัดเต็มจัดเต็ม ผมทองจิวทอง เข็มทองคิวทองเด้อ หางานเยอะ ไหวนะ
ไปครับ
ไหวครับไหวครับไหวก็ไปต่อ ไหวก็ไปต่อครับยาแก้อักเสบต้องเข้าเลยเด้อเจ้าอะ สักสองแผงเลย ลิ้นโผล่แล้วครับลิ้นโผล่
ตอนแทงมาแล้วแหละตอนเอาออก
<laughs> ตอนปึ๊ดเข้าไปใช่ไหม
ไม่ตอนเอาออกตอนจะดึงเข็มออก
อ๋อตอน อืม คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวเลย โอ้ ได้อยู่นะ อืม อืมเจ็บบ่ว่ามา
บ่เจ็บแล้วตอนนั้น
โอเค thank you นะคะใครสนใจมาร้านนี้นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ